ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตมูลทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มีข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ หรือ Bitcoin นะครับ ก็อยู่ในแวดวงเหรียญดิจิตัลของเรานะครับ ก็โดยธนาคารกลางของอังกฤษนะครับจ่อสร้างเหรียญ Bitcoin เพื่อรับมือกับโลกการเงินในอนาคตนะครับ ก็โดยในส่วนของธนาคารกลางอังกฤษนะครับ ก็มีการเสนอแผนนะครับ สร้างสกุลเงินดิจิตัลใหม่ในชื่อ Britcoin เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงภายในอุตสาหกรรมการเงินที่อาจจะมาพร้อมกับการลดการใช้เงินสดและการเพิ่มขึ้นของการชำระเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ โดยธนาคารกลางอังกฤษเป็นหนึ่งในธนาคารกลางจากหลายประเทศที่ทำการพัฒนาสกุลเงินดิจิตัลขึ้นมาเพื่อเตรียมพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการใช้เงินของประชาชนในอนาคต โดยแนวคิดของเงินดิจิตอลนี้มีมาเป็นระยะหนึ่งแล้ว จากที่คริปโตอย่าง bitcoin ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม สกุลเงินดิจิตอลยังคงไม่ได้มีการใช้งานในการทำธุรกรรมเป็นวงกว้างในปัจจุบัน การเกิดขึ้นของ bitcoin ทำให้ธนาคารกลางแห่งอังกฤษมุ่งสร้างสกุลเงินดิจิทัลที่ได้รับการหนุนหลังโดยธนาคารกลางเอง เพื่อทำให้สกุลเงินนี้มีความปลอดภัยและมั่นคง แม้จะยังไม่ชัดเจนว่า bitcoin จะส่งผลต่อการใช้เงินในอนาคตได้อย่างไร การพัฒนาสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางกลับมีประโยชน์หลายประการ โดยประการแรกคือ สกุลเงินดิจิทัลนี้สามารถช่วยให้ธนาคารกลางสามารถดำเนินการต่อไปได้โดยไม่มีการหยุดชะงัก แม้ว่ามีการใช้เงินในรูปแบบของกายภาพน้อยลงเป็นอย่างมากก็ตาม นอกจากนี้สกุลเงินดิจิทัลยังสามารถทำให้การทำธุรกรรมข้ามแดนเป็นไปได้อย่างรวดเร็วขึ้น และมีค่าใช้จ่ายถูกลง สร้างความสะดวกให้แก่ธุรกิจต่างๆในการทำการค้าขายระหว่างประเทศ การพัฒนาอย่างรวดเร็วของ Bitcoin อาจมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการธนาคารด้วย โดยการที่ผู้คนได้ย้ายไปใช้สกุลเงินดิจิทัลมากขึ้น ก็ทำให้ธนาคารแบบดั้งเดิมต้องประสบกับการแข่งขันจากผู้ให้บริการด้านสกุลเงินดิจิทัล ธนาคารจึงต้องคิดค้นและพัฒนาบริการใหม่ๆ เพื่อให้คงความเกี่ยวข้องในโลกที่มีการใช้สกุลเงินดิจิทัลอย่างแพร่หลายมากขึ้น แนวคิดของสกุลเงินดิจิทัลไม่ใช่เรื่องใหม่ และได้รับความนิยมมาเป็นระยะหนึ่งแล้ว จากการเกิดขึ้นของ bitcoin อย่างไรก็ตาม สกุลเงินดิจิทัลส่วนใหญ่ไม่ได้รับการหนุนหลังโดยธนาคารกลาง ก็ทำให้สกุลเงินเหล่านั้นมีความผันผวนและมีความปลอดภัยน้อยกว่าสกุลเงินแบบดั้งเดิม ข้อเสนอในการสร้าง Britcoin ของธนาคารกลางอังกฤษจึงมุ่งเป้าไปที่การแก้ไขข้อบกพร่องของสกุลเงินดิจิทัลที่มีอยู่ในปัจจุบัน และมอบทางเลือกในการทำธุรกรรมที่มีความเสถียรและปลอดภัยมากขึ้นให้แก่ผู้ใช้งาน โดยสรุปแล้วการพัฒนา Britcoin ของธนาคารกลางอังกฤษถือว่าเป็นขั้นตอนสำคัญในการเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตของอุตสาหกรรมการเงินของประเทศ ในขณะที่ยังคงแสดงให้เห็นว่า Britcoin จะส่งผลต่อการใช้งานอย่างไร สกุลเงินดิจิทัลที่ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารกลางมีศักยภาพที่จะก่อให้เกิดประโยชน์หลายประการ เช่น ความปลอดภัยและความเสถียรที่เพิ่มขึ้น การทำธุรกรรมข้ามพรมแดนที่เร็วขึ้น และการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นในอุตสาหกรรมการธนาคาร อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงการใช้เงินจะต้องคำนึงถึงความต้องการของทุกคน และจะต้องพยายามทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครถูกทอดทิ้งในการเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัล ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับที่น่าสนใจพอสมควรนะครับในส่วนของสกุลเงินดิจิตอลนะครับในแวดวงของระบบ ธนาคารนะครับ ก็สำหรับแต่ละธนาคารนะครับก็ต้องมีการพัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของระบบการเงินนะครับ ก็ต้องพัฒนานะครับในรูปแบบของเงินดิจิตอลนะครับ โอเคนะครับสำหรับข่าววันนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับในส่วนของทางด้านเพจสยามบล็อกเชนนะครับ ก็มีข่าวสารดีๆนะครับมาพูดคุยกันนะครับก็ขอขอบคุณนะครับในส่วนของเพจสยามบล็อกเชนไทยแลนด์นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ท้ายคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องคริปโตมนกันด้วยนะครับ ถ้ามีข่าวใหม่ๆเข้ามานะครับ หรือมีข่าวเพิ่มเติมนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ